แม่อ้อมบอกเลยนะคะว่าแม่อ้อมจะไม่ให้แต๊เอียนอนกับน้ำตาลแล้ว เมื่อวานนี้ จิ้งเหลนค่ะนอนหงายท้องผึ่ง เดี๋ยวแม่อ้อมจะให้ดูภาพจิ้งเหลนที่หงายท้องนะคะ แล้วก็ หางนี่เป็นท่อนๆกลมๆเป็นอะไรเลยคือเหมือนกับแบบหั่นเป็นเสี่ยงๆอะหางมันเนี่ย หางหาไม่เจอนะคะ เหลือคือเห็นแต่ข้างท่อนเดียวที่แบบเป็นกลมๆอ่ะเห็นเป็นกลมๆอยู่อันเดียวที่เหลือหางมันหายไปไหนไม่รู้และตัวเนี่ยนอนอืดอยู่ แล้วเมื่อวานนี้น้องสาวปอปื๊ดอ่ะ เจ้าดำอ่ะ ก็ไปคาบหนูมาโอ้ยแม่อ้อมจะบ้าตาย แล้วถามไปเอามันมาทำไมลูกหนูตัวเล็กๆก็ตะโกนถามมันตอนแรกแม่อ้อมก็ว่าเอ๊ะทำไมแม่อ้อมจับมันแล้วมันดีดอ๋อมันคาบหนูอยู่เราอ่ะจะอุ้มมันค่ะเราจะอุ้มมันเราเห็นจะอุ้มมันอ่ะพอเอื้อมไปจะอุ้มมันดีดดีดเสร็จหันมาทีเอาหนู ก็เลยไม่ให้อยู่กับตาลแล้วเพราะว่าตาลมันปลอดโรคไงคะ ตาลมันไม่มีอะไรเลยมันสะอาดมากแล้วทีเนี้ยเนี่ยแหละค่ะการเลี้ยงแมวระบบเปิดมันจะเป็นอย่างนี้นะมันจะเป็นอย่างที่เจ้าแตะเอียมันเป็น คืออิสระเสรีจะทำอะไรก็ได้ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็เนี่ยอย่างที่เห็นน่ะฮะ ไป จิ้งจกจิ้งเหลนนี่ไม่ได้เลยเห็นไม่ได้เลย อยากจะบ้าตายกับมันเนี่ยแล้วทีนี้เชื้อโรคมันก็สะสมในร่างกายค่ะเพราะว่า แม่อ้อมอ่ะเคยคือแมวที่พี่หนึ่งเขาดูแลมันอยู่ชื่อเจ้าดำเกิง ทั้งหนูทั้งนกพิราบสารพัดนะคะสุดท้ายดำเกิงเนี่ย เป็นสารพัดโรคเลยนะคะแล้วก็พี่หนึ่งก็พยายามช่วยมันรักษามันก็คือมันก็เป็นแมวจรเนี่ยค่ะมันเป็นแมวจรนะจรกับระบบเปิดมันก็ไม่แตกต่างกันหรอกค่ะก็คือมันเหมือนกันแค่ว่าระบบเปิดเนี่ยมีข้าวกินมีที่นอน แต่ว่าก็ใช้ชีวิตเหมือนกันก็คือเดิมๆด้วยการ กัด นกกัดจิ้งจกนะเหมือนเดิมค่ะชีวิตของมันมันก็มีอยู่แค่นี้ แล้วทีนี้มันก็เอ้า เขาเรียกว่าอะไรล่ะคะมันก็ค่อนข้างอันตรายใช่ไหมอ่ะมันไปไหนแล้วเนี่ยอ่ะ ขึ้นมา มันค่อนข้างอันตรายมากนะคะเลี้ยงแมวระบบเปิดเนี่ยแม่อ้อมบอกได้เลยบางคนแบบว่า เอ้ยทำไมถึงได้ใส่กรงอะไรเงี้ยเนี่ยปัญหาเรื่องกรงของแม่อ้อมนี่แหละที่มีปัญหากับ YouTube นี่แหละค่ะก็คือว่าเดี๋ยว YouTube อ่ะ มันบอกว่าแม่อ้อมอ่ะใช้เนื้อหาเดิมๆนะคะก็คือนั่นแหละค่ะอยู่ในกรงเพราะว่าแม่อ้อมไม่ได้ปล่อยแมวออกมาข้างนอกนานแล้วสาเหตุที่ไม่ได้ปล่อยทุกคนก็น่าจะทราบนะคะว่าแม่อ้อมเลี้ยงเด็กเพราะฉะนั้น เลี้ยงเด็กเนี่ยเดี๋ยวกินข้าวเดี๋ยวอาบน้ำเดี๋ยวนอนเขาอยู่อย่างนั้นนะคะเราก็นั่งอยู่เราทำให้เราไม่สามารถที่จะปล่อยออกมาได้บางคนอาจจะบอกว่าเอ้าทำไมบางบ้านเขาเลี้ยงได้ไม่เหมือนกันนะคะการ ความรู้สึกนึกคิดความอะไรก็แล้วแต่มันแตกต่างกันเพราะฉะนั้น มันก็จะไม่เหมือนกัน เนี่ยอย่างคนเลี้ยงแมวระบบเปิดอย่างเงี้ยอ่ะก็แบบจะมาว่าแม่อ้อมเลี้ยงระบบปิดที่เป็นกรงเพราะว่าแม่อ้อมอย่างที่บอกว่าบ้านเราไม่ได้สะดวกสบายนะคะสะดวกสบาย ไม่ได้กว้างขวางนะคะเหมือนบ้านคนอื่นเขา เพราะฉะนั้นมันก็เลยจะทำให้มีปัญหากับการเลี้ยง พูดเล่าไปถึงเรื่องนี้เสร็จพอเห็นพี่ฝนแล้วแม่อ้อมก็กลุ้มใจ คืออย่างนี้นะคะพี่ฝนนะตั้งแต่ตกขนกลับมาเนี่ยขนเขาไม่ขึ้นเลย รอบนี้คือกระหล่อมกระแหลมมาก เดี๋ยวมันมาถูอะไรถูแล้วกัดได้โดนตีนะแต่เอียนะจะโดนตีนะ มันแบบว่าเหมือนผิวหนังเขาเปลี่ยนไปอ่ะ เนี่ย กำลังนั่งคือพูดไปมองคิดไปนั่งไปมองไปคิดไปอยู่นะคะ เพราะว่าราคารักษาลบฝนเนี่ย ต้องกินแอนตินอนมั้งถ้าแอนตินอนบำรุงผิวแพงมากแอนตินอนแพงนึงแผงนึงพันกว่า 2,000 นี่นะคะกำลังดูอยู่ไม่รู้แอนตินอนจะช่วยได้หรือเปล่าเลยเพราะว่าหลบฝนตัวใหญ่เนี่ยถ้ากิน2 เม็ดนี่ไม่อ้อมอ่วมเลยนะคะแอนตินอนเนี่ย ผิวหนังหลบฝนมีปัญหาไงคะ เนี่ย บนจะขี้เรื่องของเรื่องนี่จะขี้นะคะ ไปขี้ใต้ราวตากผ้าเดี๋ยวค่อยดูดินั่นไงนั่นไง นั่นไงใต้ราวตากผ้า อืม อืมอืม อืมอืม อืม ปีนี้เราฝนแก่มากถ้าดูผิวเนี่ย เป็นสะเก็ดสะเก็ดอยู่ แม่อ้อมก็ไม่ค่อยมีเวลาค่ะ เอีย มานั่งซุกทำไมอ่ะ จะไปหาข้าวให้ต่ายแล้วจะไปหาข้าวให้ต่ายแล้ว เข้าใจไหมจะไปหาข้าวให้ต่ายแล้วแล้วเดี๋ยวจะออกมาเก็บขี้พี่ฝน เข้าใจไหม หืม เข้าใจไหมเนี่ย เข้าใจไหมเนี่ยหืม มาซุกทำไม พูดถึงวิถีแมวจรต่อ <coughs> เสร็จแล้วเนี่ย ก็อย่างที่บอกค่ะว่า การเลี้ยงของคนเราแต่ละบ้านมันไม่เหมือนกันนะคะคุณบางคนมีบ้านกว้างขวางคุณก็เลี้ยงแบบกว้างขวางของคุณไปฉันมีบ้านแคบฉันก็เลี้ยงแบบระบบบ้านแคบของฉันไปเขาเลี้ยงระบบเปิดก็เลี้ยงระบบเปิดของเขาไปถ้าระบบเปิดคุณแน่ใจว่าคุณไม่เป็นอันตรายคุณก็เลี้ยงไประบบเปิดกับแมวจรอย่างที่บอกไม่แตกต่างเพราะฉะนั้นก็ แล้วแต่นะคะระบบปิดบางบ้านเลี้ยงในบ้านอันนี้แม่อ้อมยอมรับนะคะว่าบางคนเนี่ยก็คือค่อนข้างเสียสละคือมันมีอยู่อย่างสองอย่างเสียสละกับ รักแมวแล้วเลี้ยงแมวแบบในบ้านกินอยู่รวมกัน <laughs> เหมือนได้เออย่างเงี้ย เหมือนได้เอเงี้ยเอเลี้ยงแบบนั้นเลย เหมือน ทีนี้ เหมือนแม่กิ่งอย่างเงี้ยก็เลี้ยงแบบนั้นเลยคือ <laughs> แต่ว่าแม่กิ่งเขายังมีห้องแยกนั่งกินข้าวนะคะแต่เอ๋ไม่มีอ๋อมีสิแต่มันก็ไม่ค่อยกินหรอกชอบมานั่งกินในห้อง ในบ้านแมวที่อยู่กับแมวแต่แม่อ้อมอาจจะแยกค่ะ จะแยกว่าตัวเองเนี่ย แมวก็อยู่ส่วนแมว ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งนะคะว่าบางครั้งเนี่ยเราอย่าประมาทในเรื่องโรคภัยไข้เจ็บแมวเนี่ยมีขนกระต่ายมีขนกระต่ายอยู่ในห้องยังไม่ไหวนะคะว่าเปิดเข้าเปิดออกขนเนี่ย จะเข้าไปในห้อง เข้าไปในห้องเข้าไปในบ้านเลยขนก็จะเข้าค่อนข้างเยอะเยอะมากนะคะแต่ความที่แม่อ้อมมาชินกับกระต่ายไงมันพอเลี้ยงเขามาเป็น10 กว่าปีแล้วอะก็เหมือนทุกคนที่เลี้ยงแมวมา10 กว่าปีแม่อ้อมเลี้ยงกระต่ายมาก็10 กว่าปีเหมือนกันเพราะฉะนั้นมันก็เลยความรู้สึกมันก็เลยแตกต่างกันไป ไปละจะไปหาข้าวให้พี่ต่ายแล้วคุยกับ FC แค่นี้แหละ ส่วนเรื่องที่มันไม่ได้มีรายได้ก็ไม่เป็นไรค่ะ คือเมื่อวานแม่อ้อมยื่นอุทธรณ์แล้วมันไม่ผ่านนะมันบอกว่าแม่อ้อมก็ยังถ่ายเดิมๆมันก็เราก็ไม่รู้เนาะว่าเรายังเดิมๆอยู่เราก็แม่อ้อมก็ถ่ายเดิมๆของแม่อ้อมนั่นแหละแล้วจะให้แม่อ้อมไปถ่ายอะไรล่ะคะเราไม่ได้หลากหลายอ่ะเราไม่ได้แบบ คือไม่ได้มีพื้นที่เพราะว่ามันก็หาไม่ให้แมวคือไม่การเลี้ยงแมวในกรงในกรงเนี่ยนะคะมัน เท่าที่คุยกับเอเนี่ยก็คือว่า ทาง YouTube บอกว่าเป็นการทารุณกรรมสัตว์เพราะว่าอย่างที่เอเคยถูกเตือนเอเคยถูกเตือนว่าการที่คุณถ่ายแมวนี่ที่อยู่ในกรงแต่ตอนนั้นแมวเอบอกว่าไปถ่ายแมวที่อยู่ในกรงเพราะว่าแมวมันป่วย ก็เลยไปถ่ายแต่ปรากฏว่าถูก YouTube ตำหนิว่า ทารุณกรรมสัตว์ ของอ้อมแม่อ้อมก็คงจะเข้าเครือข่ายนั่นแหละค่ะก็เลยไม่เป็นไรไม่เป็นไรค่ะไม่ได้ซีเรียสอะไรนักหนาเอาเป็นว่า ทุกคนได้ดูได้เห็นปกติกันไปก็เท่านั้นเองไม่ต้องดูโฆษณาให้ <laughs> ก็เท่านั้นเองค่ะไม่เป็นไรก็ขอบคุณทุกคนที่ยังติดตามแม่อ้อมอยู่เหมือนเดิมนะคะก็ บิดหูมันชอบรังแกสัตว์นะแล้วเสร็จแล้วรู้ไหมว่าไอ้จิ้งเหลนจิ้งจกเนี่ยฮะ มันทำให้มันมีปัญหากับร่างกายแล้วมันจะทำให้ป่วยเข้าใจไหมที่พูดเนี่ย ไปแล้วจะไปทำงานต่อแล้วนะ เผลอแป๊บเดียวมดขึ้นแล้วค่ะ แตะเอียค่ะ ฝีมือแตะเอีย เดี๋ยวแม่อ้อมเอามันไปทิ้งขยะก่อนนะคะ ทุกวันค่ะไม่จิ้งจกเนี่ยมาเจอจิ้งเหลนเนี่ยดูเอากันแล้วกัน